ต้นหยังป๊าป๊า
ต้นชวนชม
อ๋อ ต้นชวนชม
โอ้ย ต้นสวยดีนะ
อันนี้สะพานแม่น้ำออนเนาะ
ใช่ มา พามาดูไอ้วิวคลองหลังบ้าน
อ๋อ มาผ่อบรรยากาศเมืองเหนือนะเจ้า วันอาทิตย์เนาะ ออกมาเดินกั๋นนะเจ้า เพราะว่าบ่าเดี่ยวสถานที่
ทำศาลาริมน้ำเนาะ มีศาลาริมน้ำ
อ๋อ
มีต้นดอกบัวสีชมพู ต้นดอกบัวสีชมพู
มีด้วยเหรอ สีชมพูไม่เห็น
กำลังออกดอก
อ๋อ อันนี้เป็นคลองแม่น้ำออนนะเจ้า
ไปเพาะพันธุ์ได้เลย
อ๋อ
ตอนแก่
มาผ่อบรรยากาศยามแลงเมืองเหนือนะเจ้า ช่วงโควิดเนาะ สถานที่ออกกำลังกายเปิ้นก็ปิดกั๋นนะคะ ก็เลยออกมาเดิน แถวถนน มาผ่อบ้านเมืองแถวเมืองเหนือนะเจ้า อันนี้เปิ้นปลูกต้นผักละนะเจ้า สวนผักละก็คือสวนชะอมนะคะ สวนผักละ มีดอกสีเหลือง เนี่ยค่ะ เขาปลูกชะอมนะคะ เป็นแนวเลย บรรยากาศเมืองเหนือนะคะ
ออกกำลังกายเนาะ
บรรยากาศยามแลงนะเจ้า ของเมืองเหนือจะเหมือนแถวภาคอื่นๆ ก่อเนาะเจ้าเนาะ อันนี้สักกี่โมงแล้วป๊าป๊า ตอนนี้สักประมาณกี่โมง 4-5 โมงเนาะ อันนี้เป็นประมาณ 4-5 โมงแลงนะเจ้า ถนนก็จะขวักไขว่หน่อย เพราะว่าเปิ้นจะไปจ่ายกาดกั๋นเนาะ ก็จะไปจ่ายกาดแลงกั๋นนะคะ ถนนก็รถช่วงนี้ก็จะเยอะหน่อย สถานที่ออกกำลังกายบางที่เปิ้นก็ปิดเนาะ เฮาก็บ่สามารถไปเดิน วันนี้ลองมาเดินข้างถนนเป็นครั้งแรกนะคะ ครั้งแรกที่ออกมาเดินข้างถนนนะ โอ้ เสี่ยงเหมือนกันเนอะ รถเยอะ เพราะถนนแถวเชียงใหม่ค่อนข้างจะแคบนะคะ ถนนแคบเนี่ย ต้องข้ามถนนเนาะ ข้ามถนนนะคะ ต้องระวังนิดนึง ช่วงนี้มีฝนตกนะคะ 2-3 วันนี้ฝนตก ก็จะเห็นมีน้ำขังหน่อยๆ เนาะ เป็นช่วง 5 โมงเย็นคนก็จะเริ่มเข้าตลาด รถก็จะเยอะนะคะ ตลาดทางเหนือมันจะไม่เหมือนกับภาคอื่นนะคะ ถ้าช่วงเช้าจะไปตลาดตรงสันกำแพงนะคะ เขาก็จะขายครึ่งวันเช้า ถ้าช่วงเย็นผู้คนก็จะมาทางนี้ เป็นตลาดป่าไผ่เนาะ เขาก็จะขายแค่ช่วงเย็น ตลาดก็จะเปิดประมาณบ่าย 2 โมง ถึงประมาณ 6 โมงครึ่ง ทุ่มหนึ่งก็วายแล้วนะคะ แต่ถ้าเป็นทางกรุงเทพฯ บางทีเขาขายตั้งแต่โต้รุ่งยันดึกเนาะ เนี่ยถนนแคบมากเลย ทางมอเตอร์ไซค์ก็เป็นที่จอดรถไปเลย ถนนมันแคบนะคะ ต้องเดินระวังระวังนะ ถ้าโรคระบาดซาแล้วทุกอย่างกลับมาเป็นปกติ ผู้คนทางอื่นก็คงจะได้กลับมาเที่ยวสันกำแพงนะคะ ก็คงจะได้มาเที่ยวชมความงามของเมืองเหนือเนาะ สวัสดีจ้า นี่เขากำลังปลูกกล้วยเหรอ เขาปลูกต้นกล้วยนี่ค่ะ มีที่ว่างตรงนี้ สวยมากเลยเนาะ ติดถนนนะ ใครเป็นเจ้าของนี่ โอ้โห ที่ดีนะคะ
ร้านเลย
ทางเหนือบรรยากาศยังดีนะคะ ถ้าไม่มีเรื่องโรคระบาดนี่ทางเหนือนี่น่าอยู่มาก เพราะว่าอาหารการกินอะไร ค่าครองชีพก็ยังไม่สูง ใครเคยเห็นไหมต้นกฐิน
ไม่ใช่ อ่า
ต้นหยุ่มยู
ใช่
หน่วยหยุ่มยูค่ะ
อ่า คนชาวเขาเรียกว่าสวรส
อ๋อ เดี๋ยวให้ดู เขาเรียกว่าอะไร
ชาวเขาเรียกว่าสวรส
เนี่ย
ชาวเขาเรียกว่าสวรสอ่ะ นี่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 
นะ
นี่นี่ อันนี้มันยังไม่สุกเนาะไอ้ที่สุกมันแตกไปแล้ว
อ๋อ นี่
อ่า
ผลไม้ป่าค่ะผลไม้สมัยเป็นเด็กเนาะ
อันนี้กินได้นะ
อ๋อเนี่ย
กินได้กินได้อันนี้ก็กินได้ <laughs> อันนี้ก็กินได้ ฝักกระถิน
นี่ลูกกระถิน
ฝักกระถิน
อ๋อ นี่ลูกกระถิน
นี่ก็กินได้ อืม อันนี้
ฝักกระถิน
อันนี้พี่น้องชาวอีสานชอบกินกับส้มตำเนาะ
นี่ที่เขากินกับส้มตำ
กินกับป่นปลา
แต่ลูกอันนี้ทางเหนือเขาเรียกลูกหยุ่มยู่นะคะ แต่ทางอื่นเขาเรียกลูกอะไรไม่รู้นะ มันก็กินได้นะคะ
กินได้
แต่ถามว่ามันอร่อยไหมมันก็
เปรี้ยวหวาน
เปรี้ยวๆหวานๆมันก็ไม่มีเนื้อเท่าไหร่ อันนี้น้อยหน่า น้อยหน่า
นี่น้อยหนาสีม่วงอ่ะ
ฮะ
น้อยหนาสีม่วง
น้อยหน่าสีม่วงเหรอคะ
ใช่
โอ้มาเจอน้อยหน่าสีม่วงด้วยค่ะ โอ้ใครเคยเห็นไหม มันเป็นสีม่วงจริงนะคะ เนี่ย น้อยหน่าสีม่วงแล้วลูกเต็มเลย โอ้เต็มต้นเลยค่ะ
ลูกดก
โอ้ดกมาก เนี่ย เป็นน้อยหน่าสีม่วงๆจริงด้วยนะ
นี่จะเดินได้กี่กิโลเนี่ย
<laughs> ยังไม่รู้ ตรงนี้เขาจะมีผลไม้ขายนะคะ ตรงข้างหน้านี่เขาเรียกว่าสี่แยกป่าไผ่เนาะ ทางนู้นเป็นทางที่มานะคะ บ้านอยู่ทางนู้น เรามาจากทางนู้นนะ อันนี้เขาขายผลไม้นะ เจ้านี้เขาจะขายราคาย่อม เป็นขายราคาส่งนะคะ ผลไม้เขาจะสดทุกวัน ตรงนี้เคยเป็นร้านหมูกระทะนะ แต่ตอนนี้เขาเปิดเป็นหมูกระทะ เขาหยุดไปหลายเดือนมาก
เจ้าใหม่
อ๋อ นี่เป็นหมูกระทะนะคะ ตรงนี้จะมีขายน้ำแข็งใสกับขนมจีน มาดูบรรยากาศเมืองเหนือยามแลงกันเนาะ อ๋อ ตรงนี้มีขายเคบับด้วยนะคะ อยู่ตรงสี่แยกป่าไผ่เนาะ ตรงนี้อาหารการกินเยอะนะคะ ตรงนู้นก็จะเป็นร้าน ตรงนั้นเขาเรียกหมูกระทะเหมือนกันเนาะ ป๊าป๊าเนาะ ตรงนั้นจะมีประมาณสองสามเจ้านะคะ ที่ขายหมูกระทะอยู่ อาหารการกินหาไม่ยากนะคะ ทางเหนือ แต่ว่าช่วงนี้มันเป็นโควิดเนาะ เดี๋ยวเราจะเดินไปทางนี้กัน ตรงนี้ก็จะมีขายหมูอินเตอร์นะคะ ซ้ายมือ เขาก็ขายจนดึก มาอยู่ทางเหนือไม่ต้องกลัวอดนะคะ
นี่มีสระน้ำนะ แต่น้ำไม่มี
ช่วงนี้น้ำมันแห้ง ช่วงก่อนมีบัวออกเต็มเลยนะ สวยเนาะ ตรงเนี้ยค่ะ เขามีขายหมูอินเตอร์ ตรงนู้นมีบ้านขายด้วยนะ เขาประกาศขายน่ะ ให้เช่าก็มี เช่าทั้งหลัง แต่ถ้ามันเป็นตึกอย่างนี้ก็ค่าเช่าจะแพงหน่อยนะคะ ดูบรรยากาศ ยามแลงเมืองเหนือเนาะ รถนักขนาด แลงมารถนักขนาดนะคะ แถวนี้ก็จะมีร้านนวด ร้าน อันนี้ก็จะเป็นอาหารเกาหลีนะคะ นี่เป็นร้านอาหารเกาหลี เนี่ยเมื่อคืนมันมีฝนตกนะคะ มันข้างถนนน้ำก็จะขังเนี่ยเยอะหน่อย ตรงนี้เขามีร้านอาหารเกาหลี อันนี้มีตึกขายด้วยนะคะ เผื่อใครอยากมาอยู่เมืองเหนือนะ แถวสันกำแพงเนอะ สันกำแพงน่าอยู่นะคะ บรรยากาศ ไม่น่ากลัวนะคะ แต่ว่าช่วงนี้มันเป็นโควิดเนาะ อันนี้เราจะเดินเข้าสู่ธรรมชาติละ อันนี้ยังเป็นหมู่บ้านอยู่นะคะ เป็นหมู่ป่าไผ่ ตรงนี้จะเป็นหมู่บ้านใหญ่ มันมีสามหมู่บ้านเนาะ เนี่ยบ้านหลังนี้เขาก็ใหญ่โตมากเนี่ย อันนี้เคยเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวปลา ในนั้นมีไก่ เขาเลี้ยงไก่เต็มเลยค่ะ ไก่บ้านนะ เขาเลี้ยงธรรมชาติ แถวนี้เขาจะเลี้ยงไก่ธรรมชาติ ทางเหนือเขาจะชอบกินไก่บ้านนะคะ เขาไม่ค่อยนิยมกินไก่พันธุ์เท่าไหร่ นี่ก็จะเป็นร้านอาหารซุ้ม กุ้งสดปลาเผานะคะ แต่ก่อนเศรษฐกิจดีๆ คนก็มาทานเยอะเนาะ ช่วงนี้มันเป็น เนี่ยต้นสะเดาเต็มเลยป๊าป๊าเนี่ย นี่ต้นสะเดาใช่ไหม โอ้ ต้นสะเดาเต็มข้างทางเลยค่ะ เก็บได้นะ อันเนี้ย แต่มันสูง แต่ถ้าเราจะทานเราก็เก็บได้ บางที่ก็จะมีต้นดอกแค ดอกแค ดอกแคนา อันนู้นจะเป็นต้นพุทรา พุทราต้นใหญ่ อันนี้จะเป็นท้ายหมู่บ้านละ ถนนเส้นนี้ก็ทะลุไปถึงหน้าบ้านเราเลยนะคะ เส้นนี้มันจะทะลุไปเลยนะป๊าเนาะ ทะลุไปถึง
ไม่แน่ใจ
อ๋อ นะคะเชียงใหม่แม่ออน ตรงนี้ก็เคยขายน้ำผักสุขภาพนะคะ แต่ด้วยโควิดบางกิจการก็ต้อง หยุดตัวไว้ก่อน รอโควิดมันซาเนาะเขาก็คงกลับมาขายเหมือนเดิม โอ้ต้นมะขามแม่ป้า มะขามต้นใหญ่ โอ้มีฝักด้วยนะ ฝักเต็มต้นเลยอ่ะ
มันกินไม่ได้แล้วมันแก่ มันแห้งแล้ว
อ๋อ เจอต้นมะขามต้นเบ้อเร่อ
แต่อันนี้ไม่ไปถึงไหน
เดินไปข้างหน้า เดินไปทางทุ่งนาแล้วเดี๋ยวก็นี่ก็ได้ โอ้ตรงนี้เขาขายอะไรป๊าป๊าเนี่ย อันตรงนี้เขาขายอะไรกาแฟเหรอคะ
ใช่
อ๋อนี่น่าจะเป็นร้านไอศกรีม อ๋อร้านกาแฟ ขายกาแฟแล้วขายไอศกรีมนะคะ หนู ขายอะไรคะ
ปลานึ่งซีอิ๊วกับปลาเผาค่ะ
อ๋อตรงนี้จะมีขายปลานึ่งกับปลาเผา
ปลานิล จ้า
ขายทุกวันไหมฮะ
แล้วมีแอบปลาด้วยเหรอคะ
ไม่มีค่ะนี่ของพี่เขาอยู่
อ๋อขายทุกวันเหรอคะ
อาทิตย์หน้าจะหยุดอาทิตย์จันทร์ค่ะ
อ๋อค่ะ
แล้วพรุ่งนี้ขายไหม
พรุ่งนี้หยุดก่อน
อ๋อพรุ่งนี้หยุด
อ๋อ
ต้องชุดละ 100
อ๋อพรุ่งนี้หยุดเหรอลูก
ใช่ค่ะ
ปลา
อ๋อ
ร้านกาแฟทำร้านกาแฟด้วยแล้วก็พรุ่งนี้ร้านหยุดก็เลยหยุดด้วย
ไซส์เนี้ยเหรอ
ไซส์นี้ 100ค่ะ
อ๋อ
อ๋ออ๋อเป็น
เป็น
อ๋อ
เมี่ยงปลาเผานี่เหรอ
ใช่เป็นเมี่ยง มาจากไม่รู้ค่ะ
มัน
ตัวใหญ่
อ๋อลูกสั่งไว้ว่าพรุ่งนี้อยากกินปลาเผาแล้วหนูหยุดพอดี
อ๋อใช่
อ๋อ
วันอังคารได้ไหมคะ
ประมาณวันอังคารเนาะเดี๋ยวจะลองบอกลูกอีกทีนะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ บรรยากาศเมืองเหนือยามแลงเนาะ น้องเขาขายปลาเผาเนาะ บางทีเราเจอคนค้าคนขายเขากำลังสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ บางทีเราก็ช่วยกันอุดหนุนกันเนาะ เราก็ได้กิน เขาก็ได้ตังค์นะคะช่วยเหลือกัน
โอ้ถูกว่าตัวเบลเลอร์ชุด100
ตัวใหญ่นะคะ เพราะช่วงนี้ใครๆก็ต้องทำเพื่อความอยู่รอดอะค่ะ แล้วก็มันก็ดีอย่างว่าของมันไม่แพง แต่ว่า คนขายเขาก็เหนื่อยเหมือนกันนะเนาะบางทีด้วยต้นทุนแต่ด้วยกันที่ว่ามันต้องอยู่ให้รอดกันนะคะ ใจเขาใจเราเนาะ แต่ 100 บาทนี่ก็ตัวใหญ่นะคะ ได้ชุดผัก ได้ผัก ได้น้ำจิ้ม เขาเผาให้เรียบร้อยนี่ก็ดีแล้วนะคะ ดีกว่าไปยุ่งยากทำเอง นี่เป็นร้านอาหารนะคะ ร้านอาหารสันกำแพงโภชนาเนาะ จะเป็นร้านเก่าแก่มาก จะมีลูกค้าเยอะนะคะ ส่วนใหญ่ลูกค้าจะเยอะ เนี่ย มีแต่รถเบนซ์รถอะไรมาทานนะคะ พวกเจ้าของกิจการใหญ่ๆ ในสันกำแพงเขาก็จะมาทานกันแถวนี้ เพราะเป็นร้านเก่าแก่ดั้งเดิมเนาะ เหมือนก็ถ้าเปรียบกับกรุงเทพฯ ก็เหมือนร้านเหลาดังๆ ร้านหนึ่งเลยนะคะ อันนี้ใกล้สิ้นสุดเขตหมู่บ้านละ ต่อไปมันจะออกถนนใหญ่ ก็จะเป็นทุ่งนา อันนี้ก็จะเป็นทางท้ายหมู่บ้านละ จะเป็นอีกเส้นทางหนึ่งที่มุ่งสู่ตลาดป่าไผ่นะคะ มันจะทะลุกันหมด อันนี้จะเป็นท้ายหมู่บ้านแล้ว เส้นทางนี้นะคะ นายช่างตัดคลิปนี้เนาะ โอเค